เซาะหาอะหยังกินหลังโรงเรียนปัวกันเจ้า ขับรถลงฮ่อมดอยมา 3 โมงกึ่ง แวะมาหลังโรงเรียนปัว 4 โมงถึงเวลาตี้ละอ่อนเลิกเฮียนแล้ว อยากข้าว หลายคนก็ขับรถเครื่องไปเอง หลายคนก็รอรถเหมา เริ่มต้นกันตี้แซนด์วิชทอด
มีโพสสปาเกตตี
มาม่าเกาหลีตามเทรนด์ละอ่อนรุ่นใหม่
เอ็น
ไก่ ไก่ป๊อป นักเก็ต ของทอด เฟรนช์ฟราย เขย่ากับผง
เลือกเองได้เลย
โรตี 10 บาท ข้าวราดแกงกล่องละ 25 บาท
เม
นูปรับเปลี่ยนตลอด ลูกจิ้นนึ่งมีทุกตี้ ไก่เกาหลี ไก่ราดซอส ร้านนี้ร้านดัง ร้าน
น่องละ
10 บาทต่ออันเจ้า
ข้าว
ไข่เจียวเมนูธรรมดา
แต่อิ่มแล้วก็กินได้ตลอด
ไก่ทอด ฮ้อนๆ ไม้ละ 10 บาทเจ้า
มักแซ่บก็มียำ
วุ้นเส้นเส้นเล็กมาม่า ถ้วยละ 10 บาทต่ออัน
มาม่าไก่ซอส
ถ้วยละ 20 บาท
ปีกไก่ทอด
เกี๊ยวเล่นนั่งเม้ามอยกับเปื้อน
ระหว่างรอรถ
ฮิตสุดๆ ก็ชาบูเสียบไม้ อยากกินอะหยังก็เลือกได้เลยเจ้า
ตี้ร้านขายดีขายหมดกู้วัน ใผมักไปแวะซื้อกันได้เจ้า
เกี๊ยวนึ่งเกี๊ยวหอมเริ่มต้นตี้ลูกละ 20 บาท กินแล้วกัดอกกัดต่อด้วยน้ำหวาน
ต๊อง หื้อเย็นสดชื่น
แถมร้านตี้เป็นตำนาน ร้านแม่เพ็ญ ฮอทดอกแดงตี้มัดเป็นปุกละ 10 บาท ไส้กรอกตี้เปิดมาเมินกว่า 20 ปีแล้วเจ้า
2 โมง 4 โมง
อยากกินจุกจิก
จะกินเล่นกิน
แวะมาหลังโรงเรียนปัวได้เลยเจ้า ถ้ามีงบ 100 บาท จะได้ของกินมากี่อย่าง ได้อะหยังพ่อง
หลังโรงเรียนปัวปี 2025 กับงบ 100
ไปต่อกัน EP 2 เจ้า